สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นแสนรวยรวยนะครับผม แสนรวยรวยรวยนะครับรวยสามรวยนะครับผม ของหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะครับออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผ่านมาแล้วสี่ปีนะครับรุ่นนี้ทันหลวงปู่แสนเสกนะครับผม ปัจจุบันหลวงปู่แสนท่านก็มรณภาพนะครับไปแล้วนะครับ แต่ว่าสรีระสังขารท่านก็ไม่เน่านะครับเปื่อยนะครับผม หลวงปู่แสนท่านเป็นพระเกจิชื่อดังนะครับผม นะครับอายุยืนนะครับ รุ่นนี้อายุหนึ่งร้อยสิบสองปีนะครับ เสกตอนท่านอายุหนึ่งร้อยสิบสองปี นะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิที่ชื่อดังนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับ แล้วก็มาสร้างนะครับมีลูกศิษย์สร้างและถวายเป็นเหรียญพระพญาเต่าเรือนเนี่ย นะครับพญาเต่าเรือนนี่มีความหมายทั้งป้องกันภัยแล้วก็ให้โชคลาภนะครับตรงกลางเป็น นะครับ พระสังกัจจายนะครับอุดมซึ่งลาภผลแต่ว่าตัวของพญาเต่าเรือนเองก็เป็นป้องกันภัยนะครับ สวยนะครับเหรียญรุ่นนี้สวยองค์นี้เป็น เนื้อทองทิพย์ นะครับทองทิพย์ ข้างหลังก็จะมีโค้ด โค้ดตัวนะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้หมายเลข number นะครับสวยนะครับพื้นนอกพื้นในลงยาแดงเขียว พื้นนอกลงยาแดงตัดกันดีสีสวย มาพร้อมกล่องกำเดิม หลวงปู่แสน ปะสัตปัสสันโนนะครับผมวัดบ้านหนองจิกพศสอง ห้าหกสอง นะครับผ่านระยะเวลามาแล้วหกปีปัจจุบันสองห้าหกหกก็สี่ปีนะครับปัจจุบันสองห้าหกหก ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ